กำลังจะเข้าเส้นชัยมานะครับสำหรับในรุ่น 7-8 ปีหญิงครับ แล้วก็เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยครับจากทีม เอฟินิต ตามด้วยหมายเลข 1110 ครับ จากทีม 893 ดิสโทครับเด็กหญิงกวินตราครับ มาดูในรุ่นขับไปครับตอนนี้อยู่หมายเลข 1216 ครับ
1216 นั้นเป็นเด็กหญิง กัญญนัทก้องเวหาครับลงโม่หุนสอศิลาทอง
ตามด้วย 1213 ครับ
213 เด็กหญิงธัญพรสอนแสงวันแลบทูวิน
1211 ครับ
1211 กิตติยาเจริญมีสเตทซองไทยแลนด์
1210 ครับ
1210 อนัญญากุลบุญสเตทซองไทยแลนด์เช่นกันครับ
และ 1223 ครับ
จินตภักดิ์เสริมกาดสมุทรปราการครับผม
ออกตัวมาแล้วครับรักใครเชียร์ใครตอนนี้ใครจะได้ holeshot ออกไปครับ มาดูซิว่าใครจะได้ holeshot ออกไปครับ โค้งที่หนึ่ง หมายเลข12
เป็น1216ครับ
1216 ครับ
กัญจนัทก้องเวหาจากโรงโม่หินสอศิลาทองสระบุรี
ตอนนี้เกมแข่งขันนั้นเริ่มดุเดือดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ1216 นั้นนำมาเป็นที่หนึ่งครับ ตามมาด้วย1222ครับ ตามมาเป็นที่สอง
1222 นลินรัตน์ภัคบวรเกียรติโปรเจกต์บีโคราชครับผม ขับเคี่ยวกันมาครับที่1กับที่2จะมีปัญหาอะไรไหมในโค้งสุดท้ายก่อนเข้าเส้น
ปั๊มและปั๊มและกดครับตอนนี้โลโมหินนั้นเข้าโค้งสุดท้ายครับ ออกโค้งมาเป็นที่หนึ่งครับเรามาดูในช่วงระนาดสุดท้ายครับ ตำแหน่งจะเปลี่ยนไหม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสำหรับหมายเลข1216จากโลโมหินครับ เด็ก